สวัสดีครับเพื่อนๆ ห่างหายกันไปนานเลย ทุกคนสบายดีใช่ไหมครับ วันนี้ผมกลับมาพร้อมกับลำดับการทำคณิตศาสตร์เหมือนเดิมนะครับ เลยโจทย์ก็คือนี่เลยนะครับ5บวก5หาร5บวก5คูณ5สับสนเปล่า ใครสับสนยกมือได้นะ เดี๋ยวทวนให้ใหม่อีกรอบนะ เอาใหม่นะครับ5บวก5หาร5บวก5คูณ5เฮ้อคนทำก็โคตรสับสนแล้วตอนนี้นะครับ ตอนนี้นะครับ เราต้องทำคูณกับหารจากซ้ายไปขวานะครับทำหารก่อนนะ ก็เป็น5บวก1เพราะ5หาร5เท่ากับ1นะครับ บวก5คูณ5นะครับ ทีนี้เราก็ต้องทำคูณ นะครับ5บวก1บวก25เลยนะครับผม ทีนี้ทำจากซ้ายไปขวาครับ6บวก25เท่ากับ31นี่นะครับ คำตอบมันถูกต้องเฮ้ถูกต้องเฮ้ยถูกแล้วนะครับ เอาละครับวันนี้แค่นี้ครับ สวัสดีครับ ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าใช่กดแชร์ บ๊ายบายครับ